เจอร์เก้น คล็อปป์ตัดสินใจประกาศแยกทางกับลิเวอร์พูลหลังจากจบซีซั่นนี้อะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไปวันนี้เราจะมาวิเคราะห์แล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวเหล่านั้นกันนะครับอย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้รวมไปถึงกับบริษัท AI Striker นะครับแบรนด์แรกที่เราเอาเข้ามาคือแบรนด์ Be Quiet นะครับใครอยากจะได้เคส Power Supply ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์ก็ฝากไว้ก็ด้วยกับบริษัทกับ Be Quiet แบรนด์คุณภาพจากเยอรมนีนะครับความเงียบที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพก็อย่างที่บอกไปนะครับอยากจะได้อุปกรณ์ระบายความร้อนดีๆก็นั่นเลยครับ Be Quiet นะครับ มาคุยกันเลยนะครับโอ้โหเป็นประเด็นที่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆกระหึ่มวงการข่าวเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าโอ้โห เป็นเรื่องที่ไม่ได้แค่ช็อกแฟนลิเวอร์พูลนะครับช็อกแฟนทีมอื่นๆเพราะความจริงไม่มีใครคาดคิดแน่นอนนะครับว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะประกาศแยกทางกับลิเวอร์พูลหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับเพราะความจริงคล็อปป์ก็เพิ่งต่อสัญญากับทีมออกไปเมื่อปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันกำลังไปในทิศทางที่ยอดเยี่ยมซีซั่นนี้การสร้างทีมใหม่ของเจอร์เก้น คล็อปป์อยู่กับทิศทางที่ดีมากนะครับลุ้นถึง4แชมป์แต่ ต้องใช้คำว่าทำให้แฟนลิเวอร์พูลใจสลายเลยทีเดียวนะครับกับ8 ปีที่อยู่กับลิเวอร์พูลซึ่งถ้ารอไปจนจบฤดูกาลก็ประมาณสัก8 ปีครึ่งได้นะครับเพราะว่าเจอร์เก้น คล็อปป์นั่นไม่ได้เข้ามาคุมลิเวอร์พูลในช่วง ปิดฤดูกาลนะครับมาในช่วงกลางซีซั่นก็มาแทนที่ของเบรนแดน โรดเจอร์นะครับแล้วก็หลังจากวันนั้นลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับความสำเร็จที่เจอร์เก้น คล็อปป์ทำให้กับลิเวอร์พูลโอเคแหละในช่วง 7-8 ปีถามว่ามันเยอะแบบที่หูยอดเยี่ยมไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะครับพรีเมียร์ลีก1 FA คัพ1ลีกคัพ1ก็มีแชมเปี้ยนส์ลีกอีก1ถ้ามองถึงถ้วยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึงกับโอ้โห ได้เยอะมากมายแต่ถ้ามองถึงการเข้าใกล้แชมป์มองถึงคุณภาพที่เจอร์เก้น คล็อปป์ทำออกมาก็ต้องยอมรับเลยครับว่าลิเวอร์พูลเองก็รอกุนซือแบบเจอร์เก้น คล็อปป์มาอย่างยาวนานนะครับครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ฟุตบอลลีกก็นั่นแหละครับรวมๆ30 ปีกว่าที่เจอร์เก้น คล็อปป์จะกลับมาทำทีมเป็นแชมป์ฟุตบอลลีกได้อีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือเครื่อง บอกได้เลยนะครับว่าการหากุนซือที่ยอดเยี่ยม คำว่ากุนซือที่ยอดเยี่ยมเนี่ยโอเคแหละเราอาจจะมีกุนซือยอดเยี่ยมมากมายหลายๆคนครับที่ทำทีมได้ดีแต่ช่วงเวลาในการทำมันไม่ได้ยาวแบบเจอร์เก้น คล็อปป์เจอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยตลอด8 ปีที่เขาคุมทีมลิเวอร์พูลมาก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีซีซั่นที่น่าผิดหวัง เต็มที่ก็แค่ซีซั่นเดียว นอกนั้นทำได้ดีมาโดยตลอดก็ถือว่าเป็นกุนซือที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ยิ่งถ้ามอง เรียกว่าการ สนับสนุนของลิเวอร์พูลแล้วกัน ก็ไม่ได้เป็นทีมที่ใช้สตุ้งสตางค์ในการซื้อนักเตะเยอะอยู่แล้ว แต่ก็ต้องชมเจอร์เก้น คล็อปป์นั่นแหละครับว่าใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่า แล้วก็ปั้นผู้เล่น ที่ทีมซื้อมาเนี่ยได้ดีเกินคาด ในวันแรกที่เจอร์เก้น คล็อปป์เข้ามาคุมทีมเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ได้ดีแบบนี้นะครับ โอเคแหละ แม้ว่าในช่วงของโรเจอร์เนี่ยจะทำทีมเกือบได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็ตาม แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปอ่ะกุนซือหลายคนมันหวือหวา มันดีปีนึงอะไรอย่างเงี้ยมีเต็มที่ 2 ปีแล้วก็ down ลงไปแต่กับเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่ใช่นะครับ การค่อยๆสร้างลิเวอร์พูลตอนแรกที่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่ ทีมก็เริ่มจากการได้ผู้เล่นที่ ยกระดับทีมได้ ไม่ว่าจะเป็น ซาดิโอมาเน่มาจนถึงซาร่าฟานได อาริซงเบเกอร์ก็น่าจะเป็นคนท้ายๆเลยแหละที่เรียกว่าเป็นคำตอบในยุคเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ทำสำเร็จยุคแรกนะครับ พาทีมเป็นแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาจนถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็เริ่ม down ลงมา พอเป็นเจอร์เก้น คล็อปป์ที่เขาเรียกกันว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ 2.0 ก็คือการสร้างทีมใหม่ มีตัวใหม่ๆเข้ามา เพราะความจริงลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ไม่ได้ซื้อผู้เล่นเยอะอยู่แล้วครับ ตอนนี้ตัวใหม่ๆที่เข้ามาแล้วแบกทีม ก็ผู้เล่นอย่างโชต้า ผู้เล่นอย่าง โกนาเต้ รวมไปถึงพวกกองกลางยุคใหม่ที่ซีซั่นนี้แทบจะยกแผงเลยทีเดียว มีแม็คคาลิสเตอร์ มีดาวรุ่งพุ่งขึ้นมาอย่างเคอร์ติสโจนส์อะไรพวกนี้ รวมไปถึงตัวใหม่ๆที่กำลังจะ ออกดอกออกผลอย่างดาวิดนูนเยส ดังนั้นก็ต้องยอมรับแล้วว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ 2.0 เนี่ยมันกำลังไปได้ดี มันกำลังออกดอกออกผล แล้วผมก็เข้าใจว่าทำไมแฟนลิเวอร์พูล ที่ผมเห็นว่าจะเป็นทักมา inbox มาก็มีน้องๆที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนที่ช็อกเสียน้ำตา ผมไม่แปลกใจเลยว่าโอ้โหเอาจริงว่าฟุตบอลมันไม่ง่ายนะครับ ผมอยู่ในยุคที่ผมก็เคยเป็นแฟนลิเวอร์พูลมาก่อนในช่วงที่ไม่ประสบความสำเร็จผมใช้คำนี้ ในยุคการดูบอลของผมเนี่ย ผิดหวังกับลิเวอร์พูลมาเยอะ ไล่กันตั้งแต่รอยแวนส์มานั่นแหละ เรื่อยๆมามันหวือหวามันได้ลุ้นแต่มันก็ไม่แบบเจอร์เก้น คล็อปป์อ่ะเพราะนั้นผมบอกเลยว่าการดูฟุตบอลของ ลิเวอร์พูลเนี่ยเด็กรุ่นนี้คือโชคดีมากๆที่ได้เห็นเจอร์เก้น คล็อปป์ทำทีมลิเวอร์พูลแล้วลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จได้ลุ้นแทบจะทุกปีแบบนี้คือสมัย เอาตรงเทียบง่ายๆกับแมนยูตอนนี้กี่คนแล้วล่ะที่เป็นกุนซือที่ เนี่ยโอเคมันอาจจะมีแชมป์มาบ้างแต่เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องการความสม่ำเสมอถูกไหมอย่างที่ผมบอกการสม่ำเสมอมันคือฟุตบอลลีกแล้วมันก็ไม่ง่ายเพราะว่ามันมีคู่แข่งที่ฉกาจฉกรรจ์อ่ะอย่างแมนซิตี้ที่เขาพร้อมทุกอย่างทั้ง เม็ดเงินด้วยทั้งความเก่งกาจของกุนซือด้วยมันพร้อมทุกอย่างนั้นมันต่อกรไม่ง่าย นั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า มันเหมือนผมใช้คำว่าอกหักเสียใจมันเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับแฟนลิเวอร์พูลกับข่าวที่ออกมาเอาเป็นว่าซีซั่นนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก่อนแน่นอนครับ คำพูดที่มันใช้คำว่าเล่นเพื่อเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมันมีแน่ๆแม้ว่าคล็อปเองอาจจะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่อยากให้ทุกคนใช้คำว่าเล่นเพื่อเขานะแต่ความจริงมันต้องเกิดแหละมันก็ต้องทุกคนคือทุกคนก็ต้องพูดถึงว่าเฮ้ยโอเคเจอร์เก้นคล็อปซีซั่นสุดท้ายแล้วเว้ยต้องลุยเต็มที่ นั่นคือมองมุมดีแต่ในมุมกลับกัน เราก็อย่างที่บอกไปด้วยความเก่งกาจของคล็อปอะผู้เล่นหลายๆคนถูกคล็อปปั้นมาให้มีวันนี้ ไม่รู้ว่าอนาคต แต่ละคนคิดแบบไหน ผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นจากลิเวอร์พูลหลังจากนี้ไปฟอร์ม drop ลงมาหรือว่าไม่ได้แชมป์ กลายเป็นซีซั่นที่น่าผิดหวังก็จะถูกโยงเข้ามาเป็นเรื่องนี้แหละว่าเฮ้ย หนึ่งในปัจจัยที่ไปถึงตรงนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปประกาศ ว่าจะแยกทางกับลิเวอร์พูลหรือเปล่า ในอดีตที่ผ่านมามันก็มีหลากหลาย เหตุการณ์นะครับกุนซือที่ประกาศว่าจบซีซั่นจะแยกทางมันก็มีทั้ง ยังเดินหน้าต่อในซีซั่นได้อย่างยอดเยี่ยมรวมไปถึง ซีซั่นนั้นแย่ลงไปเลยหลังจากประกาศแล้วมันก็มีหมดแล้วนั้นก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ แน่นอนแหละของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจากนี้ไปเมื่อเจอร์เก้นคล็อปประกาศไปแล้วว่าเขาไม่อยู่คุมทีมต่อในซีซั่นหน้า และถ้าเรามองให้ยาวขึ้นหลังจากซีซั่นนี้ล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น คือผมว่าซีซั่นนี้มีคล็อปอ่ะมันก็ยังสบายใจได้อยู่ถูกไหมแต่พอหลังจากซีซั่นนี้โอ้โห คือมันก็ย้อนกลับไปว่าทำไมแฟนลิเวอร์พูลต้องเสียใจแฟนลิเวอร์พูลต้องรู้สึกเหมือนอกหักแบบโอ้สุดๆแบบนี้ คือมันไม่ง่ายจริงครับกับการหากุนซือที่เก่งได้แบบเจอร์เก้นคล็อปอ่ะคล็อป เข้าไป อยู่ในถ้าเขาทำทีมนานกว่านี้โอเคแหละมันอยู่ในทำเนียบของกุนซือที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลแน่นอนแต่เพียงแต่ว่าความสำเร็จที่เขาได้มาเนี่ยมันอาจจะยังไม่เทียบเท่ากับกุนซืออย่างบ๊อบเพสลีย์ที่เป็นปรมมา เขาเรียกว่าเป็นปูชนียบุคคลของลิเวอร์พูลอ่ะบิลแชงคลีย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ในเรื่องของฝีไม้ลายมือผมว่าคล็อปไปถึงตรงนั้นอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า เรื่องของถ้วยที่มันได้มาเกียรติยศที่มันได้มากับการแข่งขันในปัจจุบันที่มันโอ้โหเจอไอ้ซิตี้อย่างเงี้ยคุณเบียดมาได้ปีนึงมันก็สุดๆแล้วอ่ะถูกไหม ดังนั้น สิ่งที่เราต้องมองต่อก็คือว่ามันยังเป็นเรื่องที่แบบไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับที่ลิเวอร์พูลจะหาใครมาเป็นกุนซือได้แล้วทำทุกอย่างได้ดีแบบที่เจอร์เก้นคล็อปโอเคแหละชื่อที่มันมีออกมาซาบี้อลอนโซมีเดอแซบี้สองคนนี้ก็คงเป็นเต็งต้นๆแหละโดยเฉพาะอลอนโซที่ก็เป็นเด็กเก่าของลิเวอร์พูลอยู่แล้ว ไม่เถียงครับว่าอลอนโซคือคนที่เป็นกุนซือแล้วก็ทำงานได้ perfect มากๆกับเลเวอร์คูเซ่นแต่อย่างที่ผมบอกไปอ่ะมันระยะยาวอ่ะมันก็ไม่มีใครรู้หรอกอลอนโซจะดีปี2ปีหรือเปล่าอ่ะสมมติ มันก็ยังไม่มีอะไรพิสูจน์กับเขาในการทำทีมเลเวอร์คูเซ่นไม่เหมือนคล็อปอ่ะคือเหมือนกับว่า มันก็คล้ายใช้คำว่าอะไรอ่ะ คือโอเคคนที่มาแทนท่านได้อย่างอลอนโซอ่ะมันก็คือ ความรู้สึกก็คือว่าอ่ะอย่างน้อยคุณได้ของดีมากๆมาเป็นกุนซืออ่ะ ถูกไหมแต่คุณก็อย่าลืมว่าไอ้คนที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลเอาใครมาคุมเนี่ยก่อนที่จะเป็นเจอร์เก้นคล็อปอ่ะมันก็คือของดีทั้งนั้นแหละลิเวอร์พูลไม่เอาคนที่ไก่กามาคุมทีมอยู่แล้ว แต่มันหามากี่คนแล้วล่ะกว่าจะเจอแบบเจอร์เก้นคล็อปอ่ะแล้วมันไม่ง่ายครับ แล้วสถานการณ์ในทีมมันจะเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ผมใช้คำว่าแฟนลิเวอร์พูลทุกคนเนี่ย มีช่วงบางช่วงบางตอนที่มีข่าวว่าซาร่าจะไปซาอุ มีหลายคนเชียร์ให้ทีมขายซาร่าด้วยซ้ำไป เพราะเม็ดเงินที่ได้มาจากการขายซาร่ามันแปรผันได้เป็นอย่างอื่น ในการทำงานของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมันจะเกิดความเชื่อใจแบบนั้นแต่นาทีนี้ ไม่มีคล็อปขายซาร่าได้สักผมให้ตัวเลขเลย100 ล้านอย่างเงี้ย คุณว่ากุนซือคนใหม่จะสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวคุณได้มากแบบที่เจอร์เก้นคล็อปสร้างหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันเป็น อะไรที่ก็ต้องเสี่ยงแหละครับฟุตบอลมันดังนั้น อย่างที่ผมบอกไปอ่ะโอ้โหมันมองอนาคตแล้วเนี่ยคุณมีกุนซือที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วคุณเสียไปเนี่ยมันกลายเป็นอะไรที่แบบดูสับสนหมดอ่ะ ผมว่าแม้กระทั่งผู้เล่นของลิเวอร์พูลเองซาร่า อ่ะใจ ไม่มีคล็อปแล้วอ่ะ คุณ ผมว่าโอกาสที่ซาร่าจะย้ายทีมก็มีก็อย่างที่บอกไปแม้ว่าจะมีคนก็คิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยโอกาสซาร่าจะย้ายต่อให้มีคล็อปก็เป็นไปได้สูงอยู่แล้วรวมถึงคนอื่นๆที่คล็อปสร้างมาอาริซงเบเกอร์ผมก็ไม่รู้แหละว่าไอ้ถ้าไม่มีคล็อปความคิดเขาจะเป็นแบบไหน เราเห็นมาเยอะแยะครับกุนซือทีมที่มีกุนซือที่ยอดเยี่ยมแล้วพอเสียกุนซือที่ยอดเยี่ยมคนนั้นไปแล้วเนี่ยกว่ามันจะควานหาคนที่ใช่เจอเนี่ยอย่างแมนยูทุกวันนี้ โอ้โหคุณมีกุนซือระดับ big name มาแบบมากมายอ่ะหลังจากที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอ่ะหลุยส์ฟานกาลโจเซ่มูรินโญ่มันคือยอดกุนซือทั้งนั้นน่ะแต่ก็ยังไม่สามารถ ทำอะไรที่มันพิเศษแล้วก็ต่อเนื่องยาวๆได้อย่างที่บอก กุนซือเก่งเนี่ยมีเยอะครับแต่กุนซือที่เก่งและสามารถทำทีมในระยะยาวได้เนี่ยมันมีไม่เยอะ การรับมือกับสื่อการ บริหารจัดการทุกอย่างที่เจอร์เก้น คล็อปป์ทำ มันยอดเยี่ยมและมัน perfect สุดๆถือว่าเป็นเครื่องหมายคำถาม อันเบ้อเริ่มเลยครับที่ลิเวอร์พูลต้อง แก้ปัญหานี้ให้ได้ว่าหลังจากชีวิตเมื่อไม่มีเจอร์เก้น คล็อปป์จะเป็นยังไงโอเคละการเดินหน้าในการเจรจาเรื่องของกุนซือใหม่มันมีเวลาก็ตามเถอะแต่ ผมก็ยังมองว่าคือการ เปลี่ยนกุนซือมันไม่ต้องใช้เวลานานผมคิดแบบนั้นนะฮะถ้าเกิดคุณเอาอลอนโซ่คุณติดต่ออลอนโซ่วันนี้กับคุณติดต่ออลอนโซ่ ปิดซีซั่นผมว่าไม่ต่างกันหรอกเพราะยังไงกุนซือ คนอื่นๆถ้าไม่ใช่คล็อปที่รู้ว่าตัวเองจะไปแน่คุณว่าอลอนโซ่ต่อให้เขาตกลงว่าจะย้ายมาลิเวอร์พูลเขาก็ไม่กล้าพูดหรอก เขาก็รอนั่นแหละท้ายๆฤดูกาลหรือปิดฤดูกาลเขาก็ต้องมีโฟกัสทุกคนตอนนี้ใครถามถึงอนาคตก็ยังต้องคือมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่มันก็ต้องบอกว่าเขายังต้องโฟกัสกับงานในปัจจุบันเดแซบี้ก็ต้องโฟกัสกับไบรตันอลอนโซก็ต้องโฟกัสกับเลเวอร์คูเซ่น <laughs> คือก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยหนักครับผมใช้คำว่าเหนื่อยหนักแน่ๆแล้วก็ มองภาพไม่ออกเลยจริงๆว่าลิเวอร์พูลหลังจากไม่มีคล็อปจะเป็นยังไงถ้าพูดกันตามตรง เอาความจริงมาคุยกันก็ใช้คำว่าหากุนซือที่ เก่งเท่าคล็อปไม่ง่าย ในวงการฟุตบอลปัจจุบัน คนที่มีศักยภาพมีเยอะแน่นอนครับแต่มันจะมาทำแล้วเนี่ยมันจะคลิกกับลิเวอร์พูลไหมมันจะใช่แล้วมันจะต่อเนื่องไหมผมว่าความสำคัญที่สุดมันคือการต่อเนื่องอ่ะเพราะว่ากุนซือมันไม่มีใครอยากจะเปลี่ยนกุนซือทุก 2-3 ปีหรอกคือทีมอย่างลิเวอร์พูลมันไม่ใช่ทีมที่ ฉาบฉวยไง มันก็ต้องวางโครงสร้างไประยะยาว 4-5 ปี ซึ่งมันไม่ง่ายที่จะมีกุนซือแบบนั้นถามผมผมเชียร์ใคร ใจผมเนี่ยจริงผมดูอลอนโซ่ ก็บ่อยนะครับเลเวอร์คูเซ่นโดยเฉพาะ คือผมก็อยากเห็นอลอนโซ่อยู่เหมือนกันในช่วงที่ทีมขาดเยอะๆอย่างล่าสุดที่ทีมเอาชนะไลป์ซิกได้เนี่ยไม่มี2เซนเตอร์เล่นๆไปฟริมปงเจ็บอีกเงี้ยขาดตัวหลักหลายคนขาดโบนิเฟสแบบนี้ก็ยังมีเขาเรียกว่า ภาพการทำงานที่แท็กติกชัดเจนเอาแค่เปลี่ยนผู้เล่นระบบมันก็ยังดีอยู่ ผมว่าอลอนโซ่คือคนที่แฟนลิเวอร์พูลอยากได้ที่สุดแน่ๆเพราะว่าความเป็น ซาบี้อลอนโซ่ด้วยแหละคนที่เคยอยู่กับลิเวอร์พูลแต่ใจผมเนี่ยผมยังกลัวในเรื่องของ ประสบการณ์นะการคุมทีมลิเวอร์พูลมันไม่ง่ายแต่ผมใจผมอะ ถ้าไม่นับอลอนโซ่ที่หลายๆคนอยากได้ผมอยากได้เดซาบี้มากผม ยังคิดอยู่ตลอดว่าเดซาบี้ในการทำงานของเขาเนี่ย ถ้าได้ คุมทีมที่มันใหญ่ขึ้นกว่าไบรตันเนี่ยมันน่าดูจริง ซึ่งถ้าถามผมสองคนนี้แนวทางการทำงาน ผมยังชอบวิธีการของเดซาบี้มากกว่านะผมว่าเดซาบี้ใช้ ผมว่าเขาใช้ระบบ เห็นชัดกว่าใช้คำนี้ดีกว่าอาจจะยังคือมันก็ไม่ต่างกันเยอะนะแต่ผมว่าเดซาบี้ใช้ระบบในการทำให้ทีมมาอยู่ตรงนี้มากกว่าที่อลอนโซ่ทำอลอนโซ่ก็โอเคแหละระบบด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องยอมรับว่านักเตะที่เขามีณนาทีนี้เนี่ยมันเหมาะกับวิธีการเล่นของเขา แต่ถามว่าอลอนโซ่เป็นฟุตบอลที่ ซับซ้อนแบบเดซาบี้ไหมผมว่ายังไม่ขนาดนั้นผมเห็นความซับซ้อนในระบบของเดซาบี้มากกว่าอลอนโซ่นั้นถ้าถามผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลอยากได้อลอนโซ่แต่ใจผมอยากได้อยากเห็นแล้วกันอยากเห็น เดซาบี้มาคุมลิเวอร์พูล อ่ะก็ประมาณนี้ครับเรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปกับลิเวอร์พูลว่า พอไม่มีเจอร์เก้นคล็อปลิเวอร์พูลจะเจอความยากลำบากมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอดูกันแต่ซีซั่นนี้ก็ต้องดูอีกแหละว่าหลังจากนี้ไปมันจะเกิดอะไรขึ้น ฟอร์มของลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อป จะผลักดันให้ยังคงเส้นคงวาแล้วก็จะไปถึงสิ่งที่หลายคนคาดการไว้คือ ปิดฉากมันต้องเร้าใจอ่ะถูกไหม4แชมป์มันจะได้ไหม ชิงแล้ว1ลุ้น เป็นจ่าฝูงอยู่1เป็นเต็ง1อีก1ก็คือยูโรปาลีกส่วน FA ครับเป็นเต็ง2รองจากแมนซิตี้แต่แฟนลิเวอร์พูลเชื่อว่าไม่กลัวอยู่แล้วก็รอลุ้นรอติดตามกันครับกับเรื่องราวของลิเวอร์พูลหลังจากไม่มีเจอร์เก้นคล็อปว่าจะเป็นยังไงครับ